เรียงลำดับที่119มหาโจรในพระศาสนามี5จำพวก ข้อว่าอยังภิกขเวปัทโมมหาโจโรมีความว่า ภิกษุผู้เลวทรามเป็นเหมือนโจรผู้ตัด ที่ต่อเป็นต้นนี้ พึงทราบว่า เป็นมหาโจรจำพวกที่หนึ่ง เพราะไม่ใช่ จะหลอกลวง ตระกูลหนึ่งหรือสองตระกูลเท่านั้นก็หาไม่ โดยที่แท้ ยังหลอกลวงมหาชน ถือเอาปัจจัยสี่ด้วย ส่วนภิกษุเหล่าใด ผู้เชี่ยวชาญในพระสูตรเชี่ยวชาญใน พระอภิธรรมหรือ ทรงพระวินัย เมื่อภิกษาจารย์ ไม่สมบูรณ์ เที่ยวจาริกไปในชนบท บอกบาลีกล่าวอรรถกถา ยังชาวโลก ให้เลื่อมใส ด้วยอนุโมทนาด้วยธรรมกถา และด้วยความเรียบร้อยแห่งกิริยาท่าทาง ภิกษุเหล่านั้น เขาสักการะเคารพนับถือ บูชายำเกรงแล้ว พึงทราบว่าเป็นผู้ยังพระศาสนาให้รุ่งเรือง สืบต่อแบบแผนและประเพณีไว้ บทว่า ตถาคตัปปะเวทิตังความว่า อันพระตถาคต แทงตลอด แล้วคือ กระทำให้ประจักษ์แล้ว หรือยังผู้อื่นให้รู้แล้ว สองบทว่าอัตโนทหติมีความว่า ภิกษุผู้เลวทราม เทียบเคียงบาลีและอรรถกถาในท่ามกลางบริษัท กล่าวพระสูตร อันเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใสด้วยเสียงอันไพเราะ ถูกวิญญูชน ผู้มีความอัศจรรย์ใจไต่ถาม ในที่สุดแห่งธรรมกถาว่า โอ้ ท่านผู้เจริญ บาลีและอรรถกถาบริสุทธิ์นัก พระคุณเจ้า เรียน เอาในสำนักของใคร ดังนี้ กล่าวว่า ใครจะสามารถ ให้คนเช่นเราเรียน แล้วไม่แสดงอาจารย์ ประกาศ ธรรมวินัยที่ตนแทงตลอดเอง คือที่ตน บรรลุ ที่ตนได้บรรลุด้วยสยัมภูญาณ ภิกษุ ผู้ขโมยธรรม ที่ พระตถาคต ทรงบำเพ็ญบารมีสิ้น สี่อสงไขย ยิ่งด้วยแสนกัป ได้ตรัสรู้ โดยแสนยากลำบากนี้ จัดเป็นมหาโจรจำพวกที่สอง ข้อว่า สุทธังพรหมจาริงได้แก่ ภิกษุผู้สิ้นอาสวะแล้ว ข้อว่า ปริสุทธังพรหมจาริยังจารันตังได้แก่ เพื่อนพรหมจารีผู้ประพฤติจริยาที่ประเสริฐอันหาอุปกิเลสมิได้ อีกอย่างหนึ่งได้แก่ ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ที่บริสุทธิ์ อันเป็นที่ตั้งแห่งความเดือดร้อนเป็นต้น แม้อื่น ตั้งต้นแต่พระอนาคามี ตราบเท่าถึง ปุถุชนผู้มีศีล ข้อว่า อมุลเกนะอภัมมจ ริเยนะอนุทังเสติ มีความว่า ภิกษุผู้เลวทรามย่อม กล่าวหา คือโจทย์ ด้วยอันติมวัตถุ ซึ่งไม่มีในบุคคลนั้น ภิกษุผู้ลบหลู่ คุณที่มีอยู่ ขโมย อริยคุณนี้ จัดเป็นมหาโจรจำพวกที่สาม ในสองบทว่าครุภัณฑานิครุปริขารานินี้ พึงทราบวินิจฉัยดังนี้ ในอทินนาทานสิกขาบท ภัณฑะมีราคา5 มาสกท่านจัดว่าครุภัณฑ์ ในชนสี่ คนชวนกันลักครุภัณฑ์ นี้ฉันใด ในสิกขาบท นี้ จะ ได้จัดฉันนั้นก็หาไม่ โดยที่แท้ ภัณฑะที่จัดเป็น ครุภัณฑ์ก็เพราะเป็นของที่ไม่ควร จำหน่ายโดยพระบาลีว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภัณฑะห้าหมวดนี้ไม่ควรจำหน่ายอย่าจำหน่าย สงฆ์หรือคณะหรือบุคคล แม้จำหน่ายไปก็ไม่เป็นอันจำหน่าย ภิกษุใดพึงจำหน่าย ปรับอาบัติทุลใจแก่ภิกษุนั้น ภัณฑะห้าหมวดคืออะไรบ้าง คืออาราม อารามวัตถุละ ภัณฑะไม้ ภัณฑะ ดิน โดยที่แท้ ภัณฑะที่จัดเป็นครุภัณฑ์ นี่นะครับ โดยที่ ผิดนะครับตรงนี้ บริขารที่จัดเป็นครุบริขาร โดยความเป็นบริขาร สาธารณะ เพราะเป็นของไม่ควรแจกโดยพระบาลีว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบริขารห้าหมวดนี้ไม่ควรแจก อย่าแจก สงฆ์หรือคณะหรือบุคคล แม้แจกไปแล้วไม่เป็นอันแจก ภิกษุใด พึงแจก เป็นอาบัติทุลใจแก่ภิกษุนั้น บริขารห้าหมวดคืออะไรบ้าง อาระคืออาราม อารามวัตถุ ละภัณฑะไม้ ภัณฑะดิน คำใด ควรกล่าวในบทว่า อาราโมอารามวัตถุเป็นต้น ข้าพเจ้ากล่าวคำนั้นทั้งหมด ใน วรรณนาแห่งสูตรซึ่งมาใน ขันธกะว่า ปัญจิมานิภิกขเวอวิสัช ชิยนิ นั่นเทียว ข้อว่าเตหิคีหิ สังคันหาติมีความว่า ให้ครุภัณฑ์ ครุบริขาร มีอารามเป็นต้นเหล่านั้น สงเคราะห์คืออนุเคราะห์พวกคฤหัสถ์ บทว่าอุปลาเปติมีความว่า ทำให้พวกคฤหัสถ์ บ่นถึง คือ ให้เป็นผู้ติดใจได้แก่ให้มีความรักใคร่อย่างนี้ว่า ดีจริงพระผู้เป็นเจ้าของพวกเรา ภิกษุผู้ ลัก ครุบริขาร ที่ไม่ควรจำหน่ายไม่ควรแจก โดยความเป็นต้นอย่างนั้น สงเคราะห์คฤหัสถ์นี้จัดเป็น มหาโจรสี่ มหาโจรพวกที่สี่ ก็แล ภิกษุนี้นั้น เมื่อจำหน่าย ครุภัณฑ์นี้ เพื่อสงเคราะห์สกุล ย่อมต้องกุล ทูสกะทุกกฎด้วย ย่อมเป็นผู้ควรแก่ปัพพาชนียกรรมด้วย เมื่อจำหน่ายด้วยความเป็น ผู้มีความเป็นใหญ่ เหนือสงฆ์ เหนือภิกษุสงฆ์ ย่อมทุลใจ ย่อมต้องทุลใจ เมื่อจำหน่ายด้วยไถจิต พึงให้ตีราคาสิ่งของ ปรับอาบัติแล ข้อว่าอยังอโคมหาโจโรมีความว่า ภิกษุที่ ลัก ช่อ โลกุตตรธรรม ซึ่ง สุขุมละเอียดนัก เป็นไปล่วงการถือเอาด้วยอินทรีย์ห้านี้ จัดเป็น โจร ใหญ่ที่สุด ของมหาโจรเหล่านี้ ขึ้นว่าโจร ผู้เช่นกับภิกษุนี้ย่อมไม่มี ถามว่าก็โลกุตตรธรรม บุคคล อาจ ลวง คือ ลัก ช่อเอา เหมือน ทรัพย์มีเงินและทองเป็นต้นหรือ แก้ว่าไม่อาจ ด้วยเหตุนั้นนั่นแล พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าภิกษุใด กล่าว อวดอุตริมนุสธรรม ที่ไม่มีอยู่ไม่เป็นจริง ที่จริงภิกษุนี้ ย่อม กล่าวอวดอุตริมนุสธรรม ที่ไม่มีอยู่ในตนอย่างเดียว ว่า ธรรมนี้ ของเรามีอยู่ ไม่อาจ แต่ไม่อาจให้อุตริมนุสธรรม นั้น เคลื่อนไปจากที่ได้ หรือไม่อาจทำให้มีอยู่ในตนได้ ถามว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นเพราะเหตุไรจึงกล่าวว่าเป็นโจรเล่า แก้ว่าเพราะว่าภิกษุนี้ กล่าวอวดอุตริมนุสธรรมนั้นแล้ว ถือเอาปัจจัยที่เกิดขึ้นเพราะการอวดคุณที่ไม่มีอยู่ เพราะเหตุนั้น ปัจจัยเหล่านั้นย่อมเป็นอันเธอผู้ถือเอา ด้วยการอวดธรรมที่ไม่มีอยู่ อย่างนั้น ล่อลวงคือ ลัก ช่อเอาด้วยอุบาย อันสุขุม ด้วยเหตุนั้นแล พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า ข้อนั้นเพราะเหตุไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุที่ก้อนข้าวของชาวแว่นแคว้น อันภิกษุนั้นฉันแล้ว ด้วยความเป็นขโมย อันเนื้อความในคำว่า ตังกิสเหตุนี้ พึงทราบดังต่อไปนี้ เราได้กล่าวคำใดว่า กล่าวอวดอุตริมนุสธรรมที่ไม่มีไม่จริง ภิกษุนี้เป็นยอดมหาโจร ถ้าจะมีผู้โจทย์ท้วงเจว่าข้อนั้นเพราะเหตุไรคือ เราได้กล่าวคำนั้นด้วยเหตุอะไร เราพึงเฉลยว่า เพราะเหตุที่ก้อนข้าวของชาวแคว้นอันภิกษุนั้นฉันแล้วด้วยความเป็นขโมย แลภิกษุทั้งหลาย อธิบายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะก้อนข้าวของชาวแว่นแคว้น เป็นอันภิกษุนั้นฉันแล้วด้วยไถจิต เพราะเหตุนั้นเราจึงได้กล่าวคำนั้น จริงอยู่ โวศัพท์ในคำว่าไถยายะโวนี้เป็นนิบาตลงในอรรถสักว่าเป็นเครื่องทำบทให้เต็ม เหมือนโวศัพท์ในคำว่า เยหิโวอริยาอรัญญวนะปัฏฐานิ จบเก่งลำดับที่119